ผมร่วง โอ้โห แค่ได้ยินคำนี้ก็ใจหายกันแล้วใช่ไหมครับ เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากเจอเลยจริงๆอะแต่ว่านะรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังภาวะที่ทางการแพทย์เขาเรียกเท่ๆว่า alopecia เนี่ย มันมีวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆซ่อนอยู่ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกเลย ตั้งแต่ต้นตอไปจนถึงทางออกที่น่าทึ่งมากๆครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะไอตอนที่ผมเรามันเริ่มบางลงเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นข้างในกันแน่ จากที่เคยดกดำมันหายไปไหน คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาไขความลับกันในวันนี้ อย่างที่เห็นในภาพเลยครับ ปัญหาผมร่วงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย รูปแบบอาจจะต่างกันไปบ้าง แต่มันคือเรื่องเดียวกัน ซึ่งมันก็บอกเราชัดเจนเลยว่า นี่ไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องที่คนนับล้านทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ครับ โอเคครับ ก่อนจะไปลงลึกกันเนี่ย เรามาเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลยดีกว่า มาทำความรู้จักกับคำว่า alopecia กันให้เคลียร์ๆไปเลย ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ alopecia ก็คือชื่อเรียกทางการแพทย์ของภาวะผมร่วงหรือผมบาง ที่มันผิดปกติไปจากเดิมนั่นเองครับ และที่สำคัญเลยนะ มันไม่ได้เกิดแค่บนหัวอย่างเดียวนะครับ บางทีอาจจะล่ามไปถึงขนคิ้ว ขนตา หรือขนตามส่วนอื่นๆ ของร่างกายก็ได้เหมือนกัน คือจริง ๆ แล้ว alopecia เนี่ยมันมีหลายแบบมากเลยนะครับ แต่ตัวหลักๆที่เราจะมาคุยกันวันนี้ คือตัวที่เจอบ่อยที่สุดเลย นั่นก็คือ androgenetic alopecia ชื่อยาวหน่อยนะครับ แต่มันก็คือผมร่วงจากพันธุกรรมและฮอร์โมนนั่นเอง แล้วก็มีอีกตัวคือ alopecia areata อันนี้จะเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันของเราเองที่มาทำลายเส้นผม แต่ข่าวดีก็คือว่าส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เลย ภาวะผมร่วงพวกนี้มักจะเป็นชนิดที่รากผมยังไม่ตายถาวร ซึ่งแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันยังมีโอกาสฟื้นตัวกลับมาได้ แล้วถ้าถามว่าไอ้ผมร่วงจากพันธุกรรมที่ว่าเนี่ยมันเจอบ่อยขนาดไหน มาดูตัวเลขนี้กันครับ โห ในผู้ชายเนี่ยสูงถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ส่วนในผู้หญิงก็ไม่น้อยนะครับ เกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือครึ่งต่อครึ่งเลย เห็นไหมครับว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดไว้เยอะเลย เอาล่ะ พอรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวขนาดนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาลงลึกถึงแก่นของมันกันจริง ๆ มาดูกันว่าวิทยาศาสตร์เขาอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไง ใครคือตัวการที่ทำให้ผมนะร่วง และนี่คือผู้ร้ายตัวจริงของเราครับ มันคือฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนหรือถ้าจะเรียกสั้นๆ ให้จำง่ายๆ ก็คือ ดี เอช ที ครับ จำชื่อนี้ไว้ให้ดีเลยนะ เพราะนี่คือตัวละครเอกของเรื่องนี้เลย แล้วเจ้า ดี เอช ที นี่มันทำอะไรเนี่ยแหละครับ คืออย่างนี้ครับ มันเป็นเหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่เลยนะ เริ่มจาก หนึ่ง พันธุกรรมของเราเนี่ยแหละเป็นตัวตั้งต้น สอง มันมีเอนไซม์ตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า ห้า อัลฟา รีดักเตส ไอ้เจ้าเอนไซม์ตัวนี้แหละครับ ที่ไปเปลี่ยนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็น ดี เอช ที ที่มีพลังทำลายล้างสูงกว่าเดิมเยอะ พอเปลี่ยนร่างเสร็จปุ๊บ สาม ดี เอช ที ก็จะพุ่งตรงเข้าไปจับกับรากผมของเราเลยครับ แล้วก็ทำให้รากผมมันค่อยๆ หด เล็กลง เล็กลง แล้วผลสุดท้ายก็คือ สี่ วงจรชีวิตของผมมันสั้นกุดลง เส้นผมที่เกิดใหม่ก็จะบางลง อ่อนแอลง จนสุดท้ายก็แทบจะมองไม่เห็นเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น พอเรารู้จักหน้าตาผู้ร้ายและวิธีการทำงานของมันแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะหยุดวงจรนี้ได้ยังไง ทีนี้เรามาดูกลยุทธ์การรับมือกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งเป็นแนวทางที่น่าสนใจมากๆเลย กลยุทธ์ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันคือการทำงานแบบเป็นทีมเวิร์กเลย คือทำสองอย่างไปพร้อมๆกัน ส่วนแรกคือการไปหาผู้เชี่ยวชาญที่คลินิกเพื่อทำทรีทเมนต์แบบเข้มข้น เหมือนเป็นการจุดพลุเริ่มต้นกระบวนการให้มันเห็นผลเร็วขึ้น แล้วก็ส่วนที่ สอง อันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ คือการดูแลตัวเองต่อเนื่องที่บ้านทุกวันครับ เพื่อรักษาผลลัพธ์นั้นไว้ แล้วก็ช่วยส่งเสริมให้ผมสุขภาพดีในระยะยาว สองอย่างนี้ต้องทำคู่กันไปครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนรอคอยแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าไอ้กลยุทธ์ที่ว่าเนี่ยเขาใช้อาวุธอะไรกันบ้าง ส่วนผสมสำคัญที่อยู่เบื้องหลังมันคืออะไร แล้วมันไปจัดการกับเจ้า ดี เอช ที ที่เราคุยกันไปตอนแรกได้ยังไง มาดูตัวแรกเลย ซอปาเมตโตครับ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ แต่บอกเลยว่ากำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากในวงการดูแลเส้นผม แล้วความเจ๋งของซอปาเมโตคืออะไร คือมันบุกไปจัดการที่ต้นตอเลยครับจำเอนไซม์ ไฟว์ alpha reductase ได้ไหมครับ ไอตัวที่เปลี่ยนฮอร์โมนให้กลายเป็น ดี เอช ที น่ะ เจ้าซอปาเมโตนี่แหละครับ จะเข้าไปขัดขวางการทำงานของเอนไซม์ตัวนี้ พูดง่ายๆก็คือไปตัดตอน ไม่ให้มันสร้าง ดี เอช ที ออกมาได้นั่นเอง ยังไม่หมดครับ มีอีกตัวหนึ่งที่พลังสูงไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือแคพิกซิล ตัวนี้เป็นสารประกอบเปปไทด์ที่ล้ำมากๆเลยครับ หน้าที่ของคาพิกซินก็คล้ายๆกันครับ คือพุ่งเป้าไปที่เอนไซม์ ห้า alpha reductase ตัวเดิมเลย เพื่อช่วยปกป้องไม่ให้รากผมของเรามันหดตัวเล็กลง ช่วยรักษาความหนาแน่นของเส้นผมเอาไว้ให้ได้มากที่สุด นอกจาก สอง พระเอกที่เราพูดถึงไปแล้วเนี่ย มันยังมีทีม support อีกเพียบเลยครับ เหมือนเป็นกองหนุนชั้นดีเลยนะ มีทั้งกรดอะซิราอิกกับสังกะสีที่มาช่วยกันยับยั้งเอนไซม์ตัวร้าย มีฟีนูกรีกหรือลูกซัดที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น จะได้ส่งสารอาหารไปเลี้ยงรากผมได้เต็มที่ แล้วก็แน่นอนครับ ขาดไม่ได้เลยคือพวกวิตามิน บี รวม แล้วก็กรดอะมิโน ซึ่งพวกนี้เป็นเหมือนวัตถุดิบหลักในการสร้างเส้นผมนั่นเอง ทั้งหมดนี่คือทำงานประสานกันเป็นทีมเวิร์กเลยครับ ฟังมาทั้งหมดแล้ว ทั้งกลไก ทั้งส่วนผสม คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วมันได้ผลจริงหรือเปล่า ในส่วนสุดท้ายนี่แหละครับ เราจะมาดูผลลัพธ์จริง ๆ จากการทดลองทางคลินิกกัน แล้วก็มีคำถามปิดท้ายทิ้งไว้ให้คิดกันด้วย มาดูกันที่ผลลัพธ์ในเคสของผู้หญิงกันก่อนเลยครับ ภาพนี้มาจากงานศึกษาทางคลินิกจริง ๆ นะครับ ด้านซ้ายคือก่อนการรักษา แล้วด้านขวาก็คือหลังผ่านไป แปด ครั้ง จะเห็นเลยว่าความหนาแน่นของเส้นผมตรงกลางศีรษะมันดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ส่วนในเคสของผู้ชายก็เหมือนกันเลยครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลย ซึ่งก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่า แนวทางนี้มันให้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ จากการศึกษาครับ มีประโยคนึงจากข้อมูลที่ผมว่าสำคัญมากๆเลย เขาบอกว่ากระบวนการนี้จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นตามอายุในทั้งสองกรณี มันแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่า ภาวะผมร่วงจากพันธุกรรมเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะ มันจะค่อยๆ เป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุของเรา เพราะฉะนั้นการเริ่มดูแลแต่เนิ่นๆเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดตามกันครับว่า ไอ้กลยุทธ์การดูแลแบบรอบด้านขนาดนี้ที่จัดการปัญหาพร้อมกันทุกจุด ทั้งฮอร์โมน ทั้งสารอาหาร แล้วก็สุขภาพหนังศีรษะ มันอาจจะเป็นคำตอบหรือเป็นอนาคตของวิทยาศาสตร์เส้นผมที่เราตามหากันอยู่ ก็เป็นได้นะครับ